ฮัลโหล สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็ขอพบกับเป้นะคะ ในช่วง รีวิวไรหย๋อ มากับน้องสาวนะคะ ก็จะมารีวิว <laughs> มารีวิวของเล่นกันนะคะซึ่ง
นั่นก็คือโน้ตของเพลงเพลงหนึ่ง
เพิ่งกลับมาจากตลาดตอนนี้ก็อยู่บนรถนะคะ
ปริศนาข้อนี้ ก็คือลองทำเพลงดูแล้วบอกว่าเพลงอะไร
นี่ รถไม่ได้ขยับนะเพราะว่าจอดเฉย
แย่จังฟังดูยากนะเนี่ย
โอเค เราก็จะมารีวิวชุด
ไม่ต้องกลัวฟูฟี่ เดี๋ยวเจ๊ช่วยเอง
คุณหมอกันนะคะ อย่างแรกคืออะไรคะ ปึ้มอะไรเอ่ย
สวัสดีคาราเบล
เข็มฉีดยานะคะ แล้วก็มียา ไหนโชว์ยาสิ
เพลงนี้นะมันเพลงโปรดเจ๊อยู่แล้ว
โอ
มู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 
เค มันก็จะมี
ลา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 
นี่นะคะไหนใส่สิ
ลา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  มีใครรู้บ้างหรือยังว่าคาราเบลกำลังทำเพลงอะไรครับ
นี่
ลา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 
เป็นที่ฟังด็อกเตอร์นะคะ
ลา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 
ที่ตรวจวัดหัวใจ
รู้แล้ว
นะคะ ถ้ามาแปลกๆก็ต้องหัวใจ
สนุกไง
แล้วก็จะมีอะไรอีก
มาเลยจ้ะทุกคน
น้องปื้ม มีอะไร
ร้องด้วยกัน
ที่หนีบ ใช่ดิ
MICKEY
ที่หนีบ
NOUSE
แฮะ ไป
MICKEY
ไม่จะโดนนะก็มีกรรไกรนะคะ
NOUSE
กรรไกรของเล่น
ยินดีด้วยนะครับผ่านด่านเรียบร้อย
โอ้ยโดนมือโดนมือลูกโดนมือ ก็จะมี
เปิดรอบแล้ว
อะไรอีกคะ
นะแค่บทไม่เนื้อและลืมตาเอาไว้ให้ดี
แล้วก็จะมีนี่นะ คืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีมีดนะ
แล้วเตรียมตัวพบ
อ่ะ
ชิ้นใหญ่
อย่ามาสับพี่นะลูก มันติด โอเค นี่นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวกับน้องนะคะ เนื่องจากว่า ไม่ได้ลงคลิปหลายวัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะรีวิวพัดลมด้วยนะคะ แต่เป็นคลิปหน้านะ น้องดูการ์ตูนอยู่นะคะ นี่
โอ้โห เหมือนมีมนต์ขลังเลยอ่ะ
ไหนน้องปื้มดูซิหนูมีอะไรอีกคะ มีอะไรอีกคะ แล้วก็มีรถไฟนะคะ เป็นอย่างนี้
โอ้โห อลังการเต็มตาเลย
เอ๊ะ รถไฟนะ รถไฟ รถไฟ มีรางไว้ต่อนะคะแล้วก็
ดีใจที่ทุกคนชอบเซอร์ไพรส์ชิ้นนี้นะ
ส่วนตัวรถไฟก็
ฉันอยากทำให้บ้านเป็นที่ที่พิเศษที่สุดสำหรับทุกคน
อยู่ บนเบาะนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าไม่มีเพื่อนๆทุกๆคนก็คงไม่มีบ้านมิกกี้แสนสนุกแห่งนี้
ทำไมน้องต้องเขากับเรา เซ็งไป โอเค ไหนหนูถืออะไรอยู่คะ
ตอนนี้ เชิญทุกคนลุกขึ้น
หนูถือต้นไม้อยู่ใช่ไหม
และเราจะไปเต้นระบำเจ๋งแจ๋วกัน
มองหน้าทำไมอ่ะ ไม่เคยเห็นหน้าพี่สาวตัวเองเหรอคะ อย่าไปอมลูก ไม่ใช่ลูกอม นี่ก็จะเป็นหัวขบวนรถไฟนะคะ อ่ะถือไว้ถือไว้ อ่ะไม่เอา ค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่สนใจเลยอ่ะ